สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เซอร์ไพรส์น้องนะครับ ก็ว่าจะมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ พี่โหนเข้าเกมเลย มาเซอร์ไพรส์น้องด้วยมา เดี๋ยวผมต่ออีกข้ออีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเคน้อง อ่ะพี่ เราก็จะมาเซอร์ไพรส์
เฮ้ยพี่มังกรดู ฟังเด้อ
นี่นะครับเสียงน้องผม มา
พี่มังกรเชิญเพื่อนเหรอเนี่ย
ก็เชิญพี่หนูไงให้มาเล่นกับพี่
น้องตัวผู้หญิงใช่ปะ
แต่พี่เลือกให้ พี่หนูเอาตัวผู้หญิงมา
ทำไมเครื่อง ไม่ เครื่องมันไม่ดีอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องกากว่ะ
แห่งชาติเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้ไปกับทางไม้ระยองไม้ระยองเนี่ยตอนนี้หัวขบวนไปที่หน้านิติเวชตรงที่บริเวณอังรีดูนังแต่ว่าตรงนี้มีความเคลื่อนไหวก็คือมีรถน้ำนะเป็นรถน้ำที่
โอเคนะครับ
กลุ่มของผู้ชุมนุมมีการเช่ามาเองนะฮะเป็นรถ
เลย อ่ะพี่หนู มา พี่หนูพี่จะมาเซอร์ไพรส์ อย่าเพิ่งนะ เซอร์ไพรส์อันนี้
กดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอ่ะ
เพื่อที่จะนำไปที่บริเวณด้านหน้าไปแสดงออกที่บริเวณฝั่งที่
โอเคให้น้องผมเข้ามาก่อนนะครับ พี่หนูดูบ้านดูบ้านพี่หนูมาดูบ้านก่อนดูบ้าน
ในบ้านนะ
บ้านนี่ไงบ้านพี่หนูนี่ไงบ้านของพี่บ้านของพี่พี่เพิ่งสร้างมาเองนะ
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่พี่หนูค่ะ บ้านของพี่นี่ นี่สวยไหม
ว้าว
สวยไหม
สวยไหนสระน้ำ
นี่ เดี๋ยวสระน้ำเดี๋ยวพี่สร้างให้นี่เวลาพี่หนูจะเข้าใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะนอกจากที่นี้นะก็คือตรงนี้ยังมีการ
นี่
ว้าวบ้านพี่เขาสวยเลยอะ
พี่เป็นคนสร้างตั้งแต่ตอนที่พี่หนูหลับแล้วอู้ พี่สร้างกว่าจะเสร็จนี่โคตรนานเลยนะพี่หนู นี่พี่หนูเปิดเข้าไปอย่างนี้เลย
เปิดเข้าไปไงนะ
เปิดเดี๋ยวพี่ปรับให้
จุดนี้ก็คือเห็นว่ามีบางคนก็คือนำกล้องมาถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็บางส่วนก็มีการนำสีมาแสดงสัญลักษณ์
นี่เปิดเข้าไปอย่างนี้เปิดอย่างนี้ นี่
โอเค
เป็นไงสวยไหมพี่หนู
ว้าว
สวยไหมเปิดเข้าไปเลยเปิดประตูเข้าไปเลย นี่ ทุกคน
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่นี่นี่พี่หนู
เฮ้ยกดน้องรู้แล้ว จะกดทำไมเหรอ ในบ้านพี่อะ
รอก่อนมาแล้ว
พี่
พี่อยู่นี่
อ้าว
มาตามพี่มาพี่จะพาไปดู นี่สวยไหมทุกคนพี่หนูตามพี่มา
โอ้ โฆษณาเนี่ย
นี่ทุกคนสวยไหม ไป พี่หนูตามมาเดี๋ยวแป๊บนึง พี่หนูตามมาอย่างนี้ดิ ตามมาเอ้ยสวยไหม พี่สร้างเองนะ สวยไหม
เอาพี่ไปไหนล่ะน้องขอ
พี่อยู่นี่ละ
นอนนะ
ไปนอนเลยพี่มีห้องนอนของพี่ส่วนตัวอยู่แล้ว
อยู่ไหนอะ
ห้องส่วนตัวของพี่หายไปไหนละ อันนี้คือห้อง นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับนี่พี่หนูดูห้องนั่งเล่นของพี่ดิ
น้อง ไหนเขาด้วย
ห้องนั่งเล่น
มันเข้าตรงไหนอะห้องนั่งเล่นพี่อะเฮ้ยพี่น้องพลาดไปตี
ฮะ พี่หนูอย่าไปทุบอย่างนั้นสิ
แล้วน้องจะนอนไงล่ะ น้องก็ลงหลุมพอดีแล้วดิ ห้องนั่งเล่นพี่อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่สร้างนี้ก่อนพี่เผลอไป ทุบ นี่สวยไหม สวยไหมพี่ทำ
ไหน
เอง พี่หนูอย่าไปทุบไปกัน
น้องบ้านไปทุบน้องไม่มีอะไรจะ
นี่ทุกคน พี่หนู
พี่
เดี๋ยวพี่ปรับเป็นเกมก่อนมาพวกเดี๋ยวออกก่อนนะครับ นี่น้องผมหวัดดี เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ออกก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างเกมใหม่ครับ โอเค
พี่มังกร
แล้วก็เข้านะครับ
พี่คุยกับใครอ่ะ
อัดคลิป พี่อัดคลิปพี่อัด
ฮะ
คลิปอัดคลิป
ฮะ
อัดคลิป นี่นะครับทุกคนเฮ้ยพี่หนูดูดิ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ไงพี่หนู
อะไร
เฮ้ย
คุยกับอาเกต
ไม่ใช่ จะพูดดิ
คุยกับใครอ่ะ
ก็คุยกับท่านผู้ชมน่ะนี่ จะพูด ไงทุกคน นี่ทุกคนแป๊บนึงนะ
ว้าว
น้องผมเพิ่งเคยเห็นนะ ผมก็ตื่นเต้นมากเลย นี่พี่หนูมาอย่าตีกันนะมา
โอ้
นี่พี่หนูในกล่องพี่มีนี้ด้วย
พี่เล่นได้ด้วย
นี่ ไปค่ะ พี่ว่าไปดูน้ำดีกว่า นี่ทุกคน โคตรสวยเลย
น้ำอยู่ไหนอ่ะ
นี่ทุกคนน้ำ
นี่น้องไม่
กดตรงนี้
เนี่ยนะ
นี่นะครับน้ำ โคตรสวยเลยทุกคน พี่หนูก็เดินมานี้เลยเดินมาแล้วก็หันมา นี่ทุกคน เอาเหรอ
ท่านผู้ชม
นี่นะครับ
พี่น้องจะเปิดประตูไง
เปิดมาทางนี้มาทางนี้พี่หนูมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
เอา
แล้วก็เดินตรงเลย
ในสนามพี่น้องมองไม่เห็น
พี่ลืมสร้างสระว่ายน้ำอ่ะ พี่ว่ามาชมวิวข้างนอกดีกว่า สวยไหม
เฮ้ยพี่น้องไปตีอีกแล้ว
นี่วิวข้างนอกสวยไหม
พี่ อยู่ไหน
พี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
อ้าว
เดี๋ยวตีเลย เฮ้ย
มาดิเฮ้ย
มาดิครับมาดิครับมาดิ
ไม่ตีแล้ว
หนีก่อนแล้ว
ไปไหน
หนีแล้วไปอยู่เร็ว
ไม่ใครก็เปิดประตู
เฮ้ยสวยแล้วไงสวยแล้วคุณ อุ้ย
ไหนใครจะเปิดประตู
อุ้ยกลัว เราต้องหนีนะครับทุกคน หนี
รู้ละ
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน หนีเข้าไปแอบดีกว่าเข้าไปแอบดีกว่า พี่เว้ย
นี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหน อุ้ยกลัว กลัว
มา
ชูวัดชูวัด
ก็มึง
ลาลาชูวัดชูวัด
โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมวลชนเองก็
อย่าให้รู้นะ
มีการมาปิดล้อมนะครับแล้วก็ยืนอยู่บริเวณรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งภายในรั้วเนี่ยจะมีลวดหนาม
อ๋อ
หนูก็อยากไปไซ
กั้นนะครับแล้วก็จะมี
อุ้ยพี่หนูอยู่ไหนละ
น้อง
ถือโล่แล้วก็ ยืนเป็นแนวนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการปฏิกิริยานะครับเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็เดินออกมาแล้วก็ยืนเรียงซึ่งทันทีที่มวลชนนะครับเห็นเจ้าหน้าที่เดินออกมาและถือโล่นะครับมวลชนเองก็ฮือแล้วก็
พี่ไปตีพี่เดือดตายดีกว่า กดนี้กดนี้ กดกากบาท อยู่ไหนละ
ร้องนะครับให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่
อยู่ไหน
แต่ว่าด้านใน
เฮ้ย
ตรงประตูปิดนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมด้านในเนี่ยสังเกตเห็นว่า
ไม่
ออกมาชมวิวข้างนอก
มีรถฉีด แรงดันสูงหรือว่าจีโน่เนี่ยครับจอดไว้หนึ่งคัน
อย่าให้รู้นะ
เครื่อง
น้อย
มาดิครับ มาดิครับโอ้ย โอ้ยไปเลย
ปิดประตูก็ปิดไปสิเปิดได้อยู่แล้ว
บ้าพี่หนูไปฆ่าแกะกันไปฆ่าวัวกันเดี๋ยวพี่เอาเนื้อมาให้นะ
ว่าอยู่ไหน
นี่
พี่อะไรกระโดดกระโดดเด้งดึงสีเขียวๆอ่ะ
เอ้ยวัวมันจะหนีพี่หนู เอ้ยมาดิครับมาดิครับไอ้
ฮะ นั่นแหละซอมบี้น้องจะเข้าไปนอนแล้ว
ยังซอมบี้ยังไม่มา ตายวัว ตอนนี้วัวก็ตาย อ๋อสีเขียวนี่คือสลามพี่หนูอย่าไปใกล้มันมันตีเราได้นะทำให้เราตายได้เราต้องเข้าบ้าน ระวังลาวานะโอ้ยลาวาลาวา พี่หนูมาเข้าบ้านพี่หนูเข้าบ้าน
พี่ น้องจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านพี่หนูเข้าบ้านมา
โอ้ พี่น้องผ่าน
กดตรงนี้จ้าอ่ะ
ลาวาน้องไม่อยากมีลาวา
มาเดี๋ยวพี่เอานี้ไปทิ้งก่อน
น้องไม่อยากเอาลาวา
พี่นี้ทิ้งก่อน ชูวัดชูวัดลันเลย
มีการเดินตามในส่วนของมวลชนที่เขาแบ่งมาจากราชประสงค์ด้วย ส่วนด้านล่างนี่เรื่องเป็ดเนี่ยนะฮะอันนี้ก็สำคัญ
กลัวมากเลยนะครับ โอ้โดน
พี่มังกร
ถูกเตะออกละ มา
มา
โอเคแป๊บนึงอ่ะเอาเลย เดี๋ยวแบ่งไฟพี่หน่อยนะ
น้องจะกลับบ้านละ จะเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านมาตามพี่มา พี่ไม่ตีพี่หนูละตามพี่มา
โอ้โหตายแล้วใครฆ่า
ไอโฆษณานี่มันเป็นอะไร
นี่มืดแล้วซอมบี้ล่ะ
อุ้ย โอ้พ่อโทรมา โอเคนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาพ่อก่อน
พี่มังกร
พ่อพี่โทรมา
น้องออกแล้วเด้อ
พ่อพี่โทรมา
น้องออก